คำถามก็คือว่าการขยายเพดานหนี้สาธารณะ จาก60%เป็น70%เนี่ย น่าห่วงไหม
อืมทำไมประชาชนจะต้องรู้
ประชาชนจะรู้ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
น่าเป็นห่วงไหม
เออ
ผมคิดว่า ถ้าพูดถึงเพดานเนี่ย ผมไม่ค่อยห่วง
ทำไมอาจารย์ถึงไม่ค่อยห่วงอะคะในเมื่อมันเป็นภาระหนี้อะ
มันไม่เข้าใจก็คือมันไม่มากจนเกินไปคำว่าห่วงนี่คือมันไม่มากคือบางคนเนี่ยกลัวเลย
ค่ะ
นะซึ่งผมบอกน่าห่วงน่าห่วงอะแต่ไม่ใช่น่ากลัวน่าห่วงว่าเรายังมีปัญหาว่าเราต้องก่อหนี้แสดงว่าเรายังทำมาหากินเนี่ยไม่พอรายรับไม่พอรายจ่ายถึงต้องก่อหนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นในระยะเวลานี้ ความน่ากลัวเนี่ยมันหมายความว่า ในอนาคตรัฐบาลไม่สามารถจะหารายได้มาชำระหนี้ได้
ค่ะ
มีการผิดนัดชำระหนี้อันนั้นถึงจะน่ากลัว
อืม
ตอนนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลยังไม่เคยเบี้ยว เรื่องการจ่ายคืนเงินต้นที่ครบอายุที่รัฐบาลก่อหนี้ แล้วก็ไม่เคยเบี้ยว จ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ที่ถือพันธบัตรเท่าที่ผมทราบไม่เคยมีเลย
เรามีเครดิตในเรื่องนี้ที่ดี
คือว่าไม่ใช่ กระทรวงการคลังก็จัดบริหารการก่อหนี้ใหม่ใช้หนี้เก่าอะไรไป
ค่ะ เขามีวินัย
ให้มันไม่เป็นปัญหาคือถ้าเกิดคุณไม่ชำระเงินต้นหรือคุณต้องผัดผ่อนดอกเบี้ยอันนี้ก็เหมือนกับ คนทั่วไปอ่ะ
เพราะว่าที่มีวินัยแบบนี้เนี่ย ที่ผ่านมาคือเราจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้าหรือเปล่าคะอาจารย์คะเพราะว่าถ้าเกิดเราคุยถึงเรื่องของหนี้สาธารณะเนี่ยแล้วไปเทียบกับต่างประเทศในต่างประเทศหนี้สาธารณะของเขาเนี่ยสูงมากๆเลยแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า
มันก็ไม่ใช่ทุกประเทศสูงบางประเทศก็ไม่สูงบางประเทศก็สูง
บางประเทศที่สูงก็อย่างเช่นอเมริกา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ในยุโรป
แต่ใน
แต่ในแถวเนี้ยที่หนี้สาธารณะใกล้เคียงกับเรานี่มีมาเลเซีย
ค่ะ
หนี้สาธารณะน้อยกว่าเรานี่คือสิงคโปร์
ค่ะ
อันนี้แต่ละประเทศเกณฑ์ในการกำหนดเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่ต้องดูสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจประกอบ ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่า ในแง่ของโครงสร้างของหนี้สาธารณะที่เป็นเงินสกุลบาทอันนี้จะทำให้เราไม่ต้องพะวงเรื่องเงินไหลออก
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเจ้าหนี้เป็นเงินตราต่างประเทศเราต้องชำระคืนเป็นเงินตราต่างประเทศอันนี้จะมีผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นเอาสรุปรวมความว่าการขยายกรอบเพดานหนี้สาธารณะในครั้งนี้เป็น 70% อันนี้ยังไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะอาจารย์
ห่วงแต่ยังไม่น่ากลัว
ค่ะ